สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับชวนดูกราฟหุ้นนะครับ4 เดือน 4 2025 วันนี้เป็นมาลดราคานะครับของ Shopee นะฮะแล้วก็ <laughs> เซ็ตก็ลดตามเช่นกันนะครับโอ้โหลบ 36.60 จุดด้วยกันนะก็ นี่ฮะเป็นอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวขอยก volume ขึ้นหน่อยได้เป็นยังไง volume ก็ไม่มากนะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการลงที่ โหดเหมือนกันนะเพราะว่า แท่งแดงยาวเลยครับก็ ของผมนี่มี stop loss ตัว2ตัวนะที่เหลือก็ยังยืนดีนะฮะ52 Week High วันนี้ยังมีอยู่นะฮะ ออร่าก็ ขึ้นตาม เรียกว่าเงินไอ้ทองนะก็เล็กน้อยฮะ LT อะไรเนี่ย MH ตัวใหม่นี่หว่านะฮะตัวใหม่นะก็ โดนเทขายตามสภาพครับตลาดไม่ดีแต่ว่าอยากขึ้นนะ ส่งแล้วอยากวิ่งขึ้นนะตอนเนี้ยก็รอดูต่อไปนะผมว่าน่าสนใจนะฮะ ดู Top Gainer ไหม จะมีคนอยากดูไหมวันนี้ ดูไปแล้วกันเนาะจะได้ไหมอันนี้ครับDR เอ้ยไม่ใช่ DR สิ Top Gainer สิครับ ต้องลงแรงตามสภาพนะวันนี้เพราะว่าBCT อ่ะสภาพคล่องต่ำแน่นอน SCAP ครับ SCAP ไปต่อนะพุ่ง volume ดีนะ volume ดีนะครับโอ้ไม่เลวนะเนี่ย SCAP นะฮะก็ อ่ะยังครับยังไม่ถึงจุดซื้อซ้ำไปนะแต่ volume มาแล้วครับ SCAP นะฮะ ติดล้อ ติดล้อ พุ่งขึ้นเช่นกันครับดีดขึ้นจากก้นแต่ว่าก็ยังคง ถ้าจะให้วันนี้ต้องมีเนาะ หรือไม่ก็ แบบนี้เหรอเดี๋ยวนะขอกดลงหน่อย ถ้าใคร aggressive ก็ได้แล้วนี่นะข้ามได้เนี่ยตรงนี้นะ ก็ว่ากันไปนะแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มัน volume ก็โอเคนะฮะ บอกว่าทำอันนี้ดูดีนะมันดูชัดเจนเนี่ยเนาะ JAK ไม่มีอะไรเนาะ Beauty ไม่มีอะไร Sky Sky ไม่มีอะไร2S BM ไอ้หุ้นเหล็กมานะเนี่ย AI AI มี volume เอ้ยมีความเขียวแต่ว่า volume ไม่มาเว้ย Ready Ready นี่ก็ค่อยๆขึ้นมันนะฮะ ทรับ อาจจะมีเสียงวัวร้องนะก็ผมจะรีบทำแล้วกันเพราะว่า มันก็ร้องทั้งวันเลยฮะวันนี้SISB ไม่มีอะไร AMC ไม่มีอะไรเนาะ CAZ วันนี้น่าจะไม่มีอะไรมากหรอกเพราะว่า หุ้นมันก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเนาะ DR ครับโอ้โห ASML 01 ลงทั้งกระดานครับโอ้โหเปิดแกลบลง บาบา80 หลุดนะฮะหลุด super trend แต่ก็ยังคงพอใช้ได้นะมีการซื้อคืนนะ ซื้อดัน ตอนปิดตลาดท้ายตลาดนะ ไปตู้80ลงนะฮะBYD com 80โอ้ ทิ้งไส้ครับข้างล่างน่าสนใจนะ spinning CN 01ครับ โอ้แดงยาวเลย CN Tech 01 แดงเช่นกันฮะDBS 19 เปิดกลับลงเพราะว่า XD นะฮะ E1V ครับ โอ้โห <laughs> เปิดกลับลงฮะ Ferrari 80 ก็ไม่ลงนะ FPTVN 19 นะฮะ ก็เปิดต่ำดันไปปิดสูงวอลุ่มดีนะฮะเขาไม่เลวนะ วอลุ่มดีนะฮะ FUEVN ลงต่อครับเปิดกลับลงฮะ แพนิคเนาะ เวียดนามโดนหนังกันเนี่ย โกเดี๋ยวนะโก03ไม่มีอะไรนะเขาไม่เลวนะยืนได้นะ โก19เปิดกลับลงแล้วก็ยังคงพอไหวนะยืนเหนือ super trend ฮะ Hermes นะ HERM Hermes 80ไม่เท่าไหร่ HK 01ลงหนักไหมโอ้ใช้ได้ SK 13โอ้หนักเว้ย HKCE 01หนักครับ SK Tech หนักเช่นกันนะฮะ เอ๊ะทำไมผมเห็นว่า ตลาดหุ้นฮ่องกงมันปิดวะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะผมไม่ได้ตามเลยวันนี้Honda 19เปิดกลับลงนะฮะ อินเดีย 01ไม่เท่าไหร่ครับ อินเดีย SG 19ผมว่านี่น่าสนใจอินเดียนะทรงมันได้เว้ย จับ เทียบกับญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นก็โอ้โหเละนะฮะ แจ๊บ 11,000โอ้โห Japan 13โอ้ JD 80โอ้ L'Oreal 80ตัวนี้ของดีฮะ นี่ครับ break out ได้นะครับ 1.36 เป็นตัวเดียวครับ <laughs> ที่วิ่งดีเลยนะ LDMH ครับ หรือวิตตองก็ลงนะ ไม่ตู้ TU 80นะ AN ปะ เขียนยากไว้ตัวเนี้ย ลงต่อครับ มิตซู 19 เปิดกลับลงเช่นกันครับ MWG 19 เปิดกลับลง NDX 01 เปิดกลับลงครับ NetEase 80 ว่ะเปิดกลับลงเช่นกันเนาะ Nintendo 19ไม่เท่าไหร่นะฮะ Oil 03ไม่ลงไป พิงอัน80ลงเช่นกัน Pop Mart เป็นไง ไม่เท่าไหร่ครับดูดีด้วยซ้ำไปนะ Pop Mart เนี่ยพักตัวแบบ แข็งแรงนะ Pop Mart เนี่ยน่าสนใจนะ Sanofi 80ก็อยู่ในกรอบนะฮะ SIA 19ก็ลงเล็กน้อยฮะ มีการทิ้งไส้ข้างล่างก็น่ามีลุ้น SMFG 19 ครับ โอ้ยเปิดกลับลงซะ Sony 80 ไม่เหลือฮะ SP 5,001 ลง สตาร์ 5,001 ลง สเต็ก 19สวยว่ะสเต็ก 19 สวยนะฮะ ไต้หวัน 19 เละ ไต้หวัน AI 13 เละ ไต้หวัน HD 13 เละ Tencent 80 ผมว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำนะคิดคุยเล่นๆนะคือมันเป็นลักษณะของการแสดงว่าเฮ้ย กูเป็นเจ้าโลกนะเว้ยกูใหญ่กว่าใครนะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยพวกมึงต้องมาซิโรลาบกับกูนะ <laughs> ตั้งภาษีเลยครับโอ้โห โหดจริงอะแสดงความเป็นจุดแข็งของอเมริกานะฮะ ก็ว่ากันไปนะ เราห้ามไม่ได้แล้วพวกนี้ครับในสุดมันก็ต้องมีคนทำนะครับดังนั้นก็ต้องดูสถานการณ์อะแล้วก็โดยเฉพาะดูความเสี่ยงเรานะ อย่าไปโกรธอย่าไปโทษอะไรทำครับมันเป็นอย่างนั้นเองฮะTencent 80เอาว่าแล้วเนาะ ไทยเบฟ19พักตัว ไม่เท่าไหร่เนาะพักตัวได้ดี โตโยต้า80โอ้ยโหดเลยฮะลงหนักเลยทริปคอม80โอ้โหลงหนัก ยูนิโคล80พักตัวใช้ได้ครับไม่เลวไม่หนัก UOB 19วายเปิดแก็บ VCB 19ก็ว่ากันไปยังเป็นแก็บลงอยู่นะฮะ Venture 19โอ้ลงเช่นกัน VNM 19เขียวเว้ย World UORLD World 03 ใช่ไหม เปิดกับลงแล้วก็เสี่ยวมี่ครับ 80เริ่มหยุดลงเลยเสี่ยวมี่ก็น่าสนใจเนี่ยน่าสนใจระดับนี้เนาะ อาจจะเป็นโลชีตก็ได้นะรอดูต่อไปเนาะ เท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ